สวัสดีครับอามือนี้ครับทีมงาน
เขาจะเอาไปลงช่องเขา
ของรุ่นเทคครับพี่น้อง กำลัง ไปหาอาหารการกินครับ บรรยากาศหนาวหนาวพี่น้อง
เปิดคลิปเนี่ยเปิดคลิปแล้วใช่ไหม
โอเค
ครับสไตล์บ่าววุฒิเนาะ
บ่ได้ขึ้นดอกบัว ไม่ใช่ตู่วางใดไม่ใช่ตู่ว่าเออหัวล้าน รวยกันว่า หัวล้าน ระวังถุงดีๆเด้อถุงเด้อถุง
ติดอีกแล้ว
โอ้งลงดักไอ้นี่เนาะ นี่แหละ
แล้วครับ สไตล์บ่าววุธ ได้หลายครับ
บ่าววุฒิครับ
เออสไตล์บ่าววุธครับผมวันนี้คนไทยในไต้หวัน